คุณมณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมนทานะคะ มาจากไมโครลิซิ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณมณฑาวันนี้มีตำแหน่งอะไรอยากจะแชร์กับเรา
ครับ
อืม
ครับ
challenge กันวันนี้
มา challenge กัน
อืมเป็นตำแหน่งผู้จัดการแผนกธุรการค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าตำแหน่งนี้คุณมณฑาอยากได้คนแบบไหน
อยากได้เอ่อคุณสมบัติเฉพาะเลยก็คือเรารับแต่เฉพาะผู้ชายนะคะ
โอเคโจทย์คือผู้ชาย
ค่ะแล้วก็ดูงานธุรการงานจัดซื้องานอาคารสถานที่
ธุรการจัดซื้ออาคารสถานที่อันนี้คือคนคนเดียวกันถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โอเค three in one เลยนะครับนี่
เฮ้ยแต่แต่อันนี้งั้นชื่อชื่อตำแหน่งเป็นผู้จัดการธุรการลองเป็นภาษาไทยบ้าง
ค่ะ
ลองเป็นภาษาไทยลองดูไหมครับอ่า
ไหมครับลองเป็นภาษาไทยบ้าง นะผู้จัดการแผนกธุรการลองเป็นผู้จัดการฝ่ายธุรการไหมครับ
ฝ่ายธุรการไหมครับอ่าเห็นไหม
โอเคฝ่ายอาจจะเยอะกว่า
ถ้าเราถ้าเราพิมพ์แผนกมันมีข้อดีของระบบนะครับถ้าเราพิมพ์แผนกเราจะรู้เลยว่าโอ้ตายแล้วมีอยู่ห้าสิบคนก็ลองเปลี่ยนจากแผนกเป็นฝ่ายก็เจอเป็น สองหมื่น step แรกนะครับเราลองมารีวิวดูก่อนว่าไอ้ตัวตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายธุรการเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะไม่เอาชื่อนี้
เหมือนกันแต่ทีนี้เดี๋ยวรอให้คุณมนทาดูนิดนึง
นะครับเหมือนเดิมเลย ดูนิดนึง
มีชื่อไหนที่ไม่ใช้บ้าง
ผู้จัดการฝ่ายธุรการขายอะค่ะไม่ใช้
ฝ่ายธุรการขายจะไม่ใช้นะครับอันนี้เสริมเทคนิคเผื่อท่านอื่นไปด้วยนะครับคือย้ำเรื่องจำนวน
ครับ
นะครับทุกครั้งที่เรามีการเลือกชื่อใดชื่อหนึ่งหรือมีการเลือกชื่อออก จำนวนมันจะเปลี่ยนแปลงตลอด
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูชื่อตำแหน่งตรงนี้ครับก็จะดูว่าเอ้ยปริมาณในการดูชื่อตำแหน่งมีคนใช้ชื่อนี้อยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าคุณมนทาบอกป๊อปว่าไม่เอาตัวตำแหน่งผู้จัดการธุรการฝ่ายขายก็ได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าพวกนี้ตรงหมดแล้วเรากดยืนยันได้เลย
ที่เหลือโอเคนะครับ
ที่เหลือโอเคหมดกดได้เลย
โอเคค่ะ
นิดนึงนะครับต่อเนื่องเลยย้ำอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่เราใส่ชื่อตำแหน่งไปปุ๊บระบบมันก็จะมีการแนะนำชื่อตำแหน่งงานใกล้เคียงเพื่อให้เราจับคู่คนหางานได้เพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มคำอย่างเช่นเราเลือกหัวหน้าธุรการได้นะครับวิธีการง่ายคือ select all ไปก่อนแล้วถ้าไม่เอา sales admin แล้วก็ติ๊กออกนะครับหัวหน้าแผนกธุรการฝ่ายขายไม่เอาก็ติ๊กออกนะครับ เสมียนเอาไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เอาก็ติ๊กออกได้เลยนะครับคุณวันทา
โอเค
รู้สึกยังไงบ้างครับเวลาที่ระบบมัน suggest การใส่ชื่อตำแหน่งให้เราแบบแบบนี้ได้บ้าง
โอเคนะคะก็
ง่ายขึ้นไหมครับแบบนี้
ง่ายง่ายขึ้นค่ะ
คือเราไม่ต้องไปนั่งคิดนะว่าเอ้ยฉันใช้หัวหน้าแผนกธุรการจะใช้ชื่ออะไรได้อีกอย่างของ Admin Assistant Manager เราลองคลิกเข้าไปดูได้ นะครับถ้าเป็นระดับแบบ Assistant อย่างนี้เราเอาไหมครับหรือว่าเราเราอยากจะรับแค่เป็น Level Manager อย่างเดียว
เออได้อยู่นะคะก็คือเราก็รับสแกนมา
อ่าถ้าได้อยู่งั้นติ๊กติ๊กออกไปเลยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยโจทย์ของเราคือ keyword ถูกไหมครับที่คุณมนทาพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะมันคือ keyword ในเนื้องานที่อยากทำจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
ถูกถูก
keyword ตรงนี้เอามาใส่ได้เลยครับคุณมณฑาใส่ได้เลยครับคำแรกคือจัดซื้อ
จัดซื้อใช่ไหมครับ
ซื้อใช่ค่ะ
จัดซื้อแล้วก็จะมี
จัดซื้อแล้วก็มี
อาคารสถานที่
อาคารสถานที่ผมเสริมนิดนึงนะครับเวลาที่เราใส่คำว่าจัดซื้อเข้าไปคำเดียวเนี่ยมันก็จะมีการแนะนำคำที่เกี่ยวข้องกับจัดซื้อขึ้นมาให้อีกเห็นไหมอย่างเช่นถ้าเราใส่คำว่าจัดซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะแนะนำคำว่า
อาคารสถานที่
purchasing purchase พวกนี้เราสามารถติ๊กเพิ่มเข้าไปได้นะครับจัดซื้อจัดจ้างอย่างเงี้ยก็ติ๊กได้เห็นไหมครับ ดีไหมครับ ต้องถามก่อนสำหรับสำหรับคุณมณฑา
โอเค ได้ค่ะได้
มันแนะนำแบบนี้
ดี
ลองดูเห็นไหมครับ
แต่แต่เมื่อกี้ทวนนิดนึงมีจัดซื้อมีอาคารสถานที่แล้วมีอะไรอีกอย่าง
มี
มีอะไรอีกอันนึงครับ
หนึ่งนะฮะ
แล้วก็รับเฉพาะผู้ชายค่ะ
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวยานพาหนะเอาออก
ยานพาหนะไม่เอานะครับ
ใช่เอายานพาหนะด้วยก็ได้ค่ะดูด้วย
เอาออก
เอายานพาหนะด้วยเหรอครับโอเคโอเค
ด้วยใช่ค่ะ
ถามนิดนึงถ้าเป็นอาคารสถานที่ได้ไหมครับ แบบนี้
ได้ค่ะเพราะว่า
อ่างั้นเดี๋ยวป๊อปให้พิมพ์คำว่าอาคารอาคารสถานที่พิมพ์คำว่าอาคารเพิ่มเข้าไปอีกคำหนึ่งนะครับ
ก็คือก็คือดูดูทั้งหมด
อ่าอาจจะ
อาคารสถานที่มีแล้วหรือเปล่าคะข้างหน้า
มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่าอาคารสถานที่มันจะจับคำหนึ่งแต่ถ้าเราใส่คำว่าอาคารแล้วก็ใส่คอมมาสถานที่มันจะจับเป็นสองคำเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เรากดดูผลได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเพิ่มสถานที่อีกคำหนึ่งแล้วกดดูผลได้เลย
เสริมนิดนึงนะครับคุณมนทาถ้าถ้าเรื่องของเพศ เรายังไม่ใส่ใน keyword นะเพราะเรากรองได้ในฟิลเตอร์
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ผมถึงบอกว่าฟิลเตอร์ของผมเนี่ยมันมีเยอะย้ำอีกทีนะครับ อันนี้ต้องย้ำแล้วย้ำอีกให้ทุกท่านเห็นภาพฟิลเตอร์มันมีเยอะจริงครับ แต่ว่าเวลากรองเนี่ยให้กรองเฉพาะที่เราจำเป็น คุณพุทธาครับ เวลามันแสดงผลลัพธ์ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าคนแรกเป็นผู้จัดการฝ่ายธุรการ แล้วเราลองกดดูเพิ่มเติมด้านล่าง จะเห็นว่ามีคำว่าจัดซื้อเห็นไหมมีคำว่าสถานที่มีคำว่าแอดมินได้ไหมครับ feeling แบบนี้เอาเอาความรู้สึกก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้
ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเราขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะรู้ปริมาณว่าโอ้โหอันนี้มีมีเป็นหมื่นเลย ถ้าเราอยากจะมากรองผู้ชายนะครับ เราก็มากรองตรงเพศทริปนะครับ กดหนึ่งตัวกรองและดูผลหนึ่งอย่าง
อืม
เดี๋ยวลองดูนะครับ คุณพิธาเห็นไหม ขนาดเรากรองผู้ชายนะ ยังเหลือตั้ง สามพัน กว่าคนเลย
จริงๆเสริมต่อเมื่อสักครู่ที่เราแยก keyword ให้ครับคุณมนทาคือถ้าสมมติตอนแรกคุณมนทาใส่แค่อาคารสถานที่แปลว่ามันจะจับต่อเมื่อ candidate เขาใส่คำว่าอาคารสถานที่ติดกันเท่านั้นพออย่างเงี้ยครับล่างสุด ถ้าเราไม่ได้ใส่คำว่าสถานที่แยกออกมามันก็จะไม่ไฮไลท์คำนี้ให้นึกออกใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวลองลองดูคนถัดมาด้วยก็ได้ครับว่าภาพรวมมันโอเคไม่โอเคนะฮะธุรการระดับห้านะครับจัดซื้อจัดจ้างนะฮะจัดซื้อนะฮะ
เห็นไหมครับ
จี เอ็ม ผู้จัดการแผนกธุรการ
ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการอาคารผู้จัดการแผนกธุรการนะครับ ประมาณนี้เบื้องต้นถือถือว่าโอ
ประมาณนี้
โอเค
เคไหมครับคือตั้งต้นชื่อแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีการกรองเพศชายเพราะฉะนั้นที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยคือยังไม่ต้องคลิกเข้าไปดูคือข้างในก็จะเป็นเพศชายทุกคนแต่ที่เหลืออันนี้อาจจะฝากคุณมนทาอันนี้ได้ได้ไอเดียไปเล่นต่อเองไหมครับของ
สกรีน
ได้ค่ะได้ก็โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงลองไปเล่นตัวกรองดูแล้วกันค่ะ
ตำแหน่ง
happy ไหมครับคุณมณฑาแบบนี้ในการจับ keyword กับการ search แบบนี้
ได้ค่ะ happy ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับก็